ที่สุดทุกมืันนี้จะมาขวบผักกูดกินอันโซค่าเมนูที่แบบึกใจใฮันบอมีทุกคนนะเลยได้ให้หนักกู้ดงามตัวนี้ไปซื้อมาทุกคนในมัดาหาผ่านกิฟท,ที่หานขราจเจ้าซื้อมาค่ายโตเนี่แต่ว่าหอาบริไป็นตลาดไปตลาดน้อยนะจ๊ะเป็นฐานค่ายจะซื้อมาค่ายโตนะซื้อมาซ่องมัดนะอันนี้ก็ซอยอันนี้ ไปแล้วเนาะว่าอู้บอลหลังกุ๊ดงามหายให้เอฟซให้ทุกคนเมืองก่อนพวกกุ๊ดขนาดเนาะนึงเขาเนี้ยพร้อมเขาเจาวพร้อมวันนี้ที่สุดขั้วที่สุดเลยเนาะเบิร์แผนได้นึงนึงเขาพร้อ <c> ม <ười> นึงเขาพร้อมเนาะโอ้ใบตัวมันคืออันมือซ้วยนาดยักกินใบมะข่าออมาสันตรงในเนึงเขาว่าสัน สิสิเขาก็ะหิสสิือส,สิเขาบ่เนึงเขาเนี่ยก็สิเขาประมาณนี้ปกตินี่เป็นนึงอยูดอกไงนึ้นึงไฟเนาะนึงเต่ามินิมอลดอกเรามีถ้าว่าเขาเห็ดกินเช่ไหเขาจะมาเห็ดอยู่ในเบบี๋เต็มปตูจะเห็ดยู่นอฟุนเนาะหัวมันมเลยแบบไฟรวมไฟรวมสินะมามาส่องพูต้อเลยทุกคนโอ้ยงามากุ้นงามาเห้วว่า งามแบบงามงามเลยในชะ่ไหมแตงกองเล็กน้อยแม่สะออนจีบนลางอยู่เด,อด้อทุกคนเดอ้อเห็นบอกอันนี้นะงาม,งามตัดแต่งสีเส้นเนาะดูนะงามใส่คำว่างามเปลืองไล่ ถูกถูงามอ่อ,อนๆเลยนะอันนี้ก็จะเห็ดน้อยไปได้เพราะว่ามันมันมาหิมกับจะแก้ได้สิน,น,นะนะอืมพอละอันนี้เอาชิมทุกคนงามกระดักกระเดียกีูด กูสวยเวลาเนาะซอยเด้อันนี้เนาะคันมีเวลาเด้อันนี้ฟาวและสวยละเนาะไมตู้จะใส่สีนแต่ีน,นี้เฮาสิเป็นีนอันมบดเด้อมฟักอีมูบดเรืองมูฟักเนาะ น่ะน่าจะต้องใส่เครี่ยงนี้แบบนี้เอาใส่ฟิตไ้นะสีนี้ก็ได้นะเนอะสออนทุกคน อันมือนี้จะเห็นซูชิไส้ซีนใะนปกติกับโบไซนะ์ะแต่ไม่ตูคนว่าไส้ซีนนิดนึงให้ได้ว่าสิเอาไส้กับไซแต่ว่าชี่ไส้เป็นม้วนบดเอาม้วนฟักม้วนมะ้วนสับนะเขาก็สุดหัวยแล้วสูชินี้เป็นแบบสูที่ไม่ตูยกัก ตามเจ็ตุ๊ยแล้วเนาะทั่วแล้วแล้วสิมาวี่ขาวก่อนสวยขาวก่อนเด้อยวี่ขาวสวยขาวสวยอันนี้ ใช้เบิรงว่ามันเป็นยังไงอะหลายคนจะบีบใส่บ่มบีใส่นั้นบ่แต่เฮานี่ซีวีใส่จะพอค่อยนึงดอกเขาจะบีบใส่แบบนี้เลย ดูโมเสยเวลานะตักใส่ตักใส่เขาเย็ยนกับยูเทิงคือเกาวนั่นแหละเติมน้ำนิดหน่อยก่อนโมเข้าใจเนาะ ระยาเขาเนี่ยกินเขานั่นเขาเย็นเลือตลดอดเรากินบมหมดจากเชื้อเพราะวะ่าห้องเขาแด่แล้วกันนึงขเขาแด่สินะบ่เคยเบิดจากมือเลยเพื่อเป็นอันแล้วเนาะใส่ใส่ผ้าอันนี้เลยใส่ผ้าดำนี่แล้วล่ะใส่กระติกไว้ปิดกระติกไว้ หอมีขนหอมอะไรนี่เนี่ยเราขาจะใส่มูสับแบบนี้คนแห้งนะเพราะว่ามันติดกระทะประมาณสุกห้าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นทีละกาเขาก็เอาักปุ้นลง คนอดอ้อนจะเสีบพนักเลยให้มักเมนูนี้ได้พวกกู๊ดเนะาะบางคนก็จะบาใส่เนื้อใส่ซีนยังเลยเนาะแต่ว,ว่าเฮานี้มีตูสั่งรีควรมาว่าใส่เดอนะ้อเนาะใส่นั่นหนึ่งกระไดว่าสันนี่ใส่เขา้าไปแบบอันนั้นนะที่จริงเราก็ยากอะไรเนาะเรามากัก เราเนาะเรานะรานะจะคิดว่าแบบเออโคเ้จินจะแซ่บกลัวนี่ประมาณนี้นะสไตล์เฮาเค็บดสิบ,บนไส้เนาะปรุงรสได้ทุกคนการปรุงรสของเฮาคือน้ำตาลพุ่งหัว Oh no. Nói nùng nó oh này nó mẹ kì nói nùng nèo mình kìm. ขั้นเท่าในช้ำนี้ได้แล้วไหนะเต็ไมไปทุกคนบอกว่าให้มันเด่นออนเด้วะสินะโอ้โหทุกคนน่าอร่อยมากเลยโอเคนะเหมือนซีมซีมโอ้นอย ค่ะท uh ุกคนจับจับอที่สุดทุกคนที่สุดคล่องที่สุด ซบมาทุกคนนี่คือเขานี่คือบไรทอท์ไข่เนาะบไรทอท์ไข่ฟาวมีวียกซีไปเฮตดตอทุกคนอืมสขาสด,ดี ได้เคยกินเลยทุกคนเป็นเมนูคือว่าเป็นเมนูยอดฮิตหรือว่าเป็นเมนูแบบอันมักลายๆคนเนาะมีเป็นเมนูที่ลายๆคนมากกว่านะข้วผับกูดเสีบอือหือ รำแต่อันผักกูนี่มันสิเกิอตามหว้วยตามห้องเนาะแต่ว่าเขาสามารถปลูกได้เลยเขาปลูกมาแล้วแต่พอแต่บ่ทันหอกินอยู่ทำมาปลูกเลยแบบอันเว้ยเอาไปซื้อเวลาอนะยากกินนะนักเด็ดเอาล้างบานนะบานเลยเขาปลูกเลย แซ่บได้พ่ยักลองกับลองเนาะแต่ถ้าเป็นเมนูมาก์กไล่ข้องไล่คุณกับคือสีหูเครื่องรสสาตรขมเสพมะก,กุฎเน้ะปกติจะบริบาลใหเข้าวควงหอมเซาให้เบิงงเนาะจะมึอ,น,อน,นี้เห็นเมนูพิเศษ và bạc ủn thì ngầm đai liền mà sướng. Qua tuần sau này thì vợ sẽ phaô, dù xuyên nóc mái, hào là xuyên thắt nách na bàn nữa. พอกินละการที่แปบแต่ต้ำไมทุกคนพอโมนีเป็นมือสิบซี่ซ่อนฮอยดูอยทมอะไรเนอะมันผัก